สวัสดีครับผมการุณครับวันนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิครับเราจะพาทุกท่านไปดูกันครับว่าวันนี้สมาชิก Giffarine กว่า 700 ชีวิตครับมากันเต็มๆเลยครับเราจะไปเที่ยวที่ประเทศเกาหลีกันครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันดีกว่าครับว่าจะสนุกสนานกันแค่ไหนช่วงนี้ตามผมมาเลยครับ
Dança kuduro, não se cansa agora. Começou a festa, mexe a cabeça e dança kuduro. E quem pode domar a força que entra nas suas veias? Fica quente, gruda na gente, ferve, esquenta, incendeia. E quem pode parar isso que descontrola sua cadeira?
เอาละครับช่วงนี้ครับบรรยากาศของการจะไปเที่ยวทริปที่เกาหลีครับคึกคักและก็สนุกสนานมากมายทีเดียวครับด้านหลังของผมครับเป็นสมาชิกของ Giffarine ครับขอเสียงหน่อยครับ เอาละครับช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับนักธุรกิจ Giffarine เลยนะครับว่าเขาเตรียมตัวกันมายังไง แล้วเขาจะไปเที่ยวเกาหลีครั้งนี้เนี่ยเขาเตรียมตัวกันมายังไงบ้างครับเดี๋ยวถามก่อนนะครับว่ามาจากที่ไหนกันบ้างครับ
ตราดค่ะ
มาจากตราดครับ
ลำลูกกาค่ะ
ลำลูกกาครับ
สุราษฎร์ธานีครับ
สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานีค่ะ
สุราษฎร์ธานี
พังงาค่ะพังงาค่ะ กรุงเทพพระประแดงค่ะ
กาฬสินธุ์ครับ
มาจากกาฬสินธุ์มาจากตราดนะครับเอาละครับคราวนี้อยากจะถามเพิ่มนะครับว่าไปเที่ยวเกาหลีครั้งนี้เนี่ยใครบ้างที่ได้ขึ้นเครื่องครั้งนี้เป็นครั้งแรกบ้างครับ
ครั้งแรกค่ะ
เป็นครั้งแรกใช่ไหมครับ รู้สึกยังไงบ้างกับการที่ขึ้นเครื่องครั้งแรก
ไม่ได้ตื่นเต้นมา2 เดือนแล้ว
ตื่นเต้นมา2 เดือนแล้ว แล้วเตรียมตัวยังไงบ้างในการขึ้นเครื่องครั้งนี้
โอ้ย นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ
ครั้งแรก
แล้วนี่กะจะไปนอนบนเครื่องเลยไหมฮะ
กะไปนอนที่สูงเลยค่ะ
อยากไปนอนที่สูงนะครับ ถามหน่อยนะครับว่าเตรียมตัวยังไงที่เราจะไปเที่ยวครั้งนี้ อยากจะไปเที่ยวอะไรที่เกาหลีมากที่สุดครับ
อยากไปดูต้นไม้ไม่มีใบ
อยากไปดูต้นไม้ไม่มีใบเอ๊ะบ้านเราก็มีไหมฮะต้นไม้ไม่มีใบเอ๊ะแล้วท่านอื่นครับ เราเตรียมตัวเราไปเที่ยวเกาหลีครั้งนี้เนี่ย ครั้งแรกนี่เราตื่นเต้นมากแค่ไหนครับ
ตื่นเต้นนะป่วยก็ยังอยากไป
ป่วยก็ยังอยากไปนะ ที่นั่นอากาศหนาวนี่ก็เตรียมเสื้อผ้าไปนะครับ เห็นไหมครับว่าหลายๆคนมีความตื่นเต้น มากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับว่านักธุรกิจของเราครับก็เตรียมตัวที่จะไปเที่ยวที่เกาหลีด้วยความตื่นเต้น คราวนี้ถามคำถามสุดท้าย เราอยากจะไปดูอะไรมากที่สุดที่เกาหลีที่เราจะไปครั้งนี้ครับ
อันนี้ต้องถามคุณใหม่ผมเองอะไปบ่อยแล้ว ที่ไปคุมทีมงานไปเพราะทีมงานไปเยอะ
ไปกี่ครั้งแล้วครับ
ประมาณ3 ครั้ง
ไป 3 ครั้งแล้วนะครับ
ไปเกาหลีนี่เหรอฮะ ครั้งที่ 6
ครั้งที่ 6 โอ้โห ครั้งที่ 6 ครับ
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเหมือนกันตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นค่ะนอนไม่หลับมา2
ตื่นเต้น
วันแล้วค่ะ
นอนไม่หลับมา 2 วันเพราะฉะนั้นนอนไม่หลับมา 2 คืนนะ
เวลานอนก็ไม่ได้กิน เวลากินก็ไม่ได้นอน
นี่คือความตื่นเต้นจริงๆฮะ แล้วเตรียมไปดูอะไรที่เกาหลีเป็นพิเศษครับ
ดูอะไรเนี่ยไปกินกิมจิ
นี่กลับไปดูกิมจิโดยเฉพาะเลยนะคุณผู้ชม กลับไปดู
อะไรนะเกาะนามิเกาะ อะไรเกาะเมียอะไรเกาะมิกีเหรอ
เกาะนามิ
เกาะนามิ
เตรียมไปดูเกาะมิกินะเกาะนามินะฮะเราจะไปดูเกาะนามิครับ เอาละครับช่วงนี้ครับ เดี๋ยวเรานะครับก็มาดูบรรยากาศของความสนุกสนานครับ และขอเสียงเย่ดังๆกับชาว Giffarine หน่อยครับ
Não se cansa agora, começou a festa, mexe a cabeça e dança kuduro. E quem pode domar a força que entra nas suas veias? Fica quente, gruda na gente, ferve, esquenta, incendeia. E quem pode parar isso que descontrola sua cadeira? Esse fogo que queima por dentro e lento, tudo me tempera. A mão pra cima, cintura solta, dá meia volta e sacode duro. Não se cansa agora, começou a festa.
เอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราไปดู flight ของเรากันดีกว่าครับว่าเราไป flight ไหนนะครับ เอ๊ะผมเจอท่านหนึ่งนะครับที่ผมรู้จักเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับท่านดีกว่าครับ สวัสดีครับพี่
อ้าว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่จะไปเกาหลีด้วยกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับกำลังนั่งดูอยู่ว่าเอ๊ยยืนดูสิครับไม่ได้นั่งดู <laughs> กำลังยืนดูอยู่ว่ามันอยู่ตรงเคาน์เตอร์ไหนบ้าง
นั่นแหละ
แต่เจอแล้วครับเจอแล้วครับ TG 658
พี่เอกของเราครับ เดี๋ยวช่วงนี้ครับพี่เอกจะพาเราไปคุยกับสมาชิก
วันนี้จะ ส่งมอบหน้าที่แล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ช่วงนี้เดี๋ยวผมจะต้องไปดูแลสมาชิกครับพี่ครับ
ครับ
และช่วงนี้ผมขอส่งมอบหน้าที่ต่อนะครับให้กับพี่เอกของเราครับ
ได้เลยได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวมาเอาคืนด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ยินดีมาก ๆ ที่ได้มีโอกาส ร่วมไปแสดงความยินดีกับนักธุรกิจที่ชนะการแข่งขันพิชิตรางวัลท่องเที่ยวที่ประเทศเกาหลีกันนะครับ อย่างไรก็ตามผมเชื่อว่าตลอดการเดินทางที่เราจะไปเที่ยวที่ประเทศเกาหลีเนี่ยคงมีเรื่องราวสนุกๆแล้วก็มีภาพสวยๆเก็บมาฝากกับทุกท่านอย่างแน่นอน แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับว่าบรรยากาศของคนที่ทั้งชนะการแข่งขัน และผู้ที่มาส่งมาให้กำลังใจเนี่ยจะตื่นเต้นคึกคักและสนุกสนานแค่ไหน เราไปดูหน้าตาของคนที่จะไปเที่ยวเกาหลีกับเรากันดีกว่าครับ
เราจะไปดูอะไรที่เกาหลีไป
อยากไปช้อปปิ้งค่ะ
ช้อปปิ้งแล้ววันนี้เอาเสื้อผ้ามาจัดเต็มไหมไปดู
ไม่ได้ไปซื้อที่นี่
ไม่ได้เอามาเลยไปซื้อที่นู่น สองกระเป๋า ค่ะไปช็อป
เต็มที่
แล้วก็ไปตามอะไรนะตามรอยซีรีส์เกาหลี
ห้ามพลาดเลยอันนี้
ค่ะไม่พลาด แล้วก็เอากุญแจมาล็อกไว้
แรกครั้งแรก ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นค่ะ
นี่ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกป่ะครับ
อ๋อไม่ค่ะ
ไม่นะครับ ไม่กลัวนะครับ
ไม่ค่ะ
เราคิดว่าเกาหลีจะหนาวไหมครับ
หนาวค่ะ
ชัวร์แล้วเอาเสื้อผ้ามาเต็ม
จัดเต็มค่ะ
3 ครั้งแล้วค่ะ
อ๋อแล้วประทับใจไหมครับมาเที่ยว Giffarine
โอ้สนุกค่ะ หมอเลี้ยงดีมากเลย อร่อยด้วยทุกมื้อจัดเต็ม
แล้วเป็นไงที่ไปเที่ยวกับ Giffarine สนุกไหมครับ
มีความสุขมาก ก็ความใฝ่ฝันว่าจะไปให้เที่ยว เมืองนอกอ่ะ ทุกประเทศ ที่จะไป จะได้บอกลูกว่าไปประเทศนั้นไปประเทศนี้ ประเทศนั้นเป็นยังไง ประเทศนี้เป็นยังไงเงี้ยชอบ
วันนี้พี่ก็ต้องแข่งให้ชนะทุกปีเลยสิจะได้ไปกับ
คิดว่าทำอย่างเดียว แล้วเที่ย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 ว
เที่ยวฟรีด้วย
เที่ยวฟรีชอบอิ่มตังสตังค์อยู่ครบ
สมาชิกที่ยังไม่ได้ไปหน่อยยังยอม
ก็ขอฝากให้กับทีมงานอยากจะไปนะคะ อยากให้เขาไป ถ้า มีความคิดว่าพอเราถ้าเราได้ไปแล้วอยากจะไปตลอด
Começou a festa, mexe a cabeça e sacode duro. Balança é uma loucura, morena, vem do meu lado, ninguém vai ficar parado. Quero ver mexer.